อันนี้ว่าแม่นหุ่มล่ำให้รู้ด้วยครับเนี่ยเพิ่นต้มปลาไหลด้วยครับเนี่ย
มาก็ได้ตัวนี้จาน
ว่า
ถ้วยน้อยนะแป้งเจียว
อยู่สาวสาใจเลยล่ะ
มันจะแซ่บจังเลยแหละ มื้อนี้ในห้อยบ้านนาฝายเพิ่นที่ต้มเอียนสู้กันกินนะครับมื้อน่ะ ตอนนี้กำลัง ตั้งเตาต้มน้ำร้อนแล้วครับต้มเอียนที่มื้อไหนครับ
จ้าปลาไหล สูตรอีสานเขานี่แหละจ้ะ
ทะเล
แหนมหมูเจ้า บูดบูดบูด
มันบูดดิ
บูดบูด
พ่อจ้อยครับ
ครับ
สวัสดีพี่น้องน้ำกัน
ครับ
วันที่เท่าไหร่แล้วมื้อไหนครับ
ฮะ
วันที่เท่าไหร่แล้วครับมื้อไหน
โอ้มื้อนี้วันที่4ครับอังคารที่
ที่ มีนาแล้วเนาะ
4มีนา
ฝนตกเมื่อวานนะครับทั้งบ้านนะ
ตกครับตกแหงกว่าพี่อยู่
เมื่อวานนี่
น้ำโหงพุ่นละ
เมื่อวานนี่ลมแห้งพอเนาะครับเนาะ
แต่หลุมบ่ปานใดเด้อยู่บ้าน
บ้านทั้งไหน
โอ้
บ้านทั้งไหน
พ่อจ้อยท่านได้แก้ปัญหายังคือยังเป็นเสียงคือเป็น
แก้ครับบ่แก้
มื้อนี้ไหม
หยุดนั่นแหละบ่ทันได้แก้
เสียงคือบ่ใส่ปานใดท่านหรอก
บ่แก้พักกินยาอยู่
พักกินยา
ได้สบาย
ได้แม่ลูกดีครับ
แม่ลูกแม่ลูก
แล้วว่าลูกสาวนี่เขาท่าถึงเนาะ
สาวครับแม่ลูกสาว
ให้จอยจากตัวละพันลูกครับเนี่ย
เอ้ามันลูก3-4ตัวนี่แหละครับ
130บืนเนาะให้จอยเนาะ
ผม
บืนขึ้นเยอะที่นี่ลูกโอ้ขอทานได้ลูกสาว
ลูกงามครับลูกดีเติบ
ให้จอยลูกยี่ห้อลูกอย่างครับเนี่ย
ลูกบ้านเขานี่แหละแต่ว่าดีครับลูกดีน้ำนมดีแม่
เราส่งลูกผมขอทานได้เนาะ
พุ่นดีพร้อม
เขากำลังที่โพน้อยนึงเลยครับเนี่ย
ครับ
ที่นี่ให้จอยแม่ลูกนี่เขาที่ว่าที่ไหนที่ไหนครับ
โอ้แม่ลูกเปิดไว้14,000ครับ
พี่น้องกำลังยืนฟังน้ำด้วยครับนะราคานี้ต่อรองได้ด้วยครับเนี่ย
ต่อรองได้สบาย น่าจับบายไปเรื่องไรลูกเราดีไรเนี่ย
โอ้ 10,000กับอีก 4,000เนาะครับเนาะ
14,000
พ่อจ้อยผมขอเบอร์ก่อนนะครับมา
065-557-5140ห้อยจ้อยหนองบรเวครับ
มื้อนี้หมันให้จ้อยเด้อ
ครับผม
พี่น้องไปโทรถามแล้วก่อนเลยนะครับเพื่อเราได้ขายก่อน
ซื้อให้แน่นะจะเคียร์นะ4,000 4,000มาไหมแม่กับแม่ลูก
แล้วแต่มึงสิต่อ มันไม่ห้าม ไม่ห้ามต่อ
ห้
ลมวืดวืดเลย
อยการจากหนองบัวแดง
จ้าหวัดดีจ้า
ล้ม ครับผมล้มวืดวืดคืออย่างครับแปะดู
มันลมแรงอ่ะ
โอ้วืด
ลมไม่มีฝนอ่ะ
ลมวืดวืดนี่คือลมแรงนะครับเด้อลมมือฝนมีแต่ลมเนาะ
มีแต่ลมจ้า
เมื่อวานนี้ใช้ผมลมแห้งเมื่อวานนะ
จ้า
ครับ
ลมแรง
ห้อยการได้ไหนมาในมื้อน่ะ
ได้หัวแม่ลูกจ้า
อีหลาตัวนี้มากับลูกติน่ะแม่นบ่
จ้านี่ไงลูกมันจ้า
ลูกนี่เด็กหญิงเด็กชายครับ
เด็กหญิงจ้า
กี่เดือนแล้วครับน่ะนอนอยู่น่ะ
ได้ประมาณเดือนนี่แหละเดือนกว่าๆเดือนนิดๆนี่แหละ
มีสายเลือดบ่ครับพ่อเขาอ่ะ
พ่อนี่มันทับตัวไหนเอ๊ะเขาบอก ทับตัวไหนทับคอก
ครับพ่อพันธุ์ธรรมดาแต่ว่าพ่อที่ดีเนาะ
จ้า จ้า
ไม่การพันธุ์จากตัวแล้วครับ
ผ่านลูกตัวหนึ่งจ้าลูกเดียวนี่แหละ
โอ้
ลูกแรกเลย
อีหลานี่พูดถึงว่าเนื้อหนังทรงขอทานเนาะ
โอ้เนี่ยหนังดีจ้าหัวแม่น่ะเนี่ยหนังดี
ความยาวก็โอ้
โค้งสั่งง่ายดีสูง
สูงนี่ สูงที่บ่แม่นร้อย
โอ้150 รู้
เนาะได้ยินเนาะให้การเนาะนิสัยคือดีเท่าไหร่เนี่ย
ครับนิสัยใจคอดี ลูกตัวเมียด้วย
ให้การมองว่าครับแม่ลูกน่ะ
ว่า27,000จ้ะ
27,000ราคาว่าได้ครับต่อได้
ต่อได้คุยกันได้จ้ะ
อีหลาท้ายได้ไหนหนังไงนี่เด้
อีลาไทย16,500จ้ะ
อันนี้ตีเป็นราคาเนื้อตินะถึง
จ้า
ราคางัวเลี้ยง
จ้ะ เลี้ยงก็ได้ขายเนื้อก็ได้
อ๋อ ห้อยการว่าเราที่พานจากตัวแล้วหนังนะ
นางนี่ประมาณลูกสองแล้วจ้ะ2
3
หรือ 3นี่นะเกณฑ์นี่ละ
อยู่นี่นะครับนะ2 3นี่แหละ16กับไป500ไปได้หรือ16
จ้ะ 16,500
อ๋อต่อเลยได้ครับเด้อห้อยการผมขอเบอร์ครับ
098 213 6519
ห้อยการจากหนองบัวแดงนะครับ อยากได้ตัวใดชุดใดไปเลี้ยงก็โทรหาเราห้อยการให้มันนะครับเด้อ
จ้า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 
ให้มันครับผมขอบคุณหลายๆครับ
นี่แหละก็เป็น ยาตาขายอยู่
แล้วอยู่บ้านไหนอยู่บ้านยังดีเจ้าไปเบิ่งได้ไปถามว่า ไว้พวกไว้นายกวิทย์อยู่บ้านไหน
โอ้
ไปแค่
บ้านยัง อ่างไง
มองที่เขาที่ปั้นเขียนน่ะ
พอถอนได้มา หนึ่ง พอถอนอันนี้เป็นสาวหรือเป็นจังไดนะ
แต่เป็นสาวว่าท่านได้ทับผมแจ้ง
น้ำมันครับติครับ
หมอบ่ได้ทับสักเทื่อเลย
โอ้แล้วเขาขึ้นหรือยังคุณพ่อ
แต่มันบ่คันขึ้นแล้วมันบ่มีหัวผูก็เลี้ยงจ้อยอยู่นะกับเมียมันก็หลายโตหัว7-8
อ๋อ
โตก็ มีแต่เมียเป็นลามไว้ก็
บ่วิ่งว่าคุ้มฝูงอ่ะบ่เตี้ย
บ่
ก็เลยบ่รู้ว่าขึ้นบ่ขึ้นเนาะ
ครับมันบ่เสียหัวผมเอาว่ามีหัวมาตลาดผมเอามาซื้อ
อีหลายนี้ได้ความสูงและความยาวพร้อม
ครับ
บรรดา ในห้อยไทยบ้านเพิ่นกำลังต่อเราอยู่พ่อถอนเปิดเท่าใดแล้วเนี่ย
เปิดไว้8,500 18,000
18,500
แม่น
พุ่มหางก็ดีเด้อครับในหางยาวหางเล็กดีอยู่
เอาได้ถูกแล้วครับ อันนี้ว่า
ราคานี่ต่อได้นะพ่อเนาะ
เนี่ย
บ่ได้มีพวกขาดทุกขาดถอนหรอกเหรอ
บ่มึงจะมี
พ่อถอนผมขอเบอร์ก่อนนะครับมา
พอกยกไอ้ นัด
อ่านให้ผมฟังนะครับ
พ่อขายหรอคันว่าได้7,000พ่อขายแล้วว่าของเจ็ดพ่อบอกนั่นหลาย
พ่อถอนอ่านเบอร์ให้ผมฟังนะ
096
ครับ
854 3860
พอถอนนะครับได้เคยต่อเราครับนะเครื่องดำหางเล็กดีของเราอยู่ครับ
ตอนนั้น มันจะเอาเงิน
มันบ่ได้มันยังบ่ขาย
ในห้างเหรียญจากทรัพย์ใหญ่ได้มามื้อนี้หนึ่งคมนะครับเนาะ
ครับ
ลูกคือส่งเขาท่าที่พุ่นน่ะห้อย
ลูกดีลูกดี
ลูกเขามีสายเลือดบ่ครับ
ลูกพ่อบ้านนะครับพ่อมันบ้าน
โอ้แสดงว่าแม่เขาก็ส่งลูกดีเนาะ เดี๋ยวคุยเรื่องแม่เอาก่อนครับห้อยเขาพานจะตัวแล้วนะแม่เขา
แม่แรกแม่แรกลูกแรก
ตอนนี้ท้องเขาได้ครับผสมแล้วบ่
บ่ได้ผสมดอกพอว่าคนบ่ได้นี่เขาลามอยู่บนนี่
โอ้
เขาลามแล้วเขาบ่มีงูผูครับคนเลี้ยงบ่ฮู้จักว่างูขึ้นบ่ขึ้น
ครับแล้วที่นี่ห้อยที่เปิดไว้เท่าไหร่ครับชุดไหนแม่ลูกนะ
32,000
32,000นี่
ต่อรองได้
เป็นงัวเลี้ยงได้ครับเนี่ยต่อรองได้ห้อยเหรียญผมขอเบอร์ก่อนนะครับมา
087
ครับ
2530129
ห้อยเหรียญจากทรัพย์ใหญ่เลยครับเด้อเนี่ยให้พี่เราเบิ่งลูกก่อนเขาเด้พายเบิ่งแม่ เนื้อหนังลูกก็ท่าดี พายก็ดีของเราเด้อลูกนะครับ ห้อยเหรียญมันๆเลยครับเด้อขอบคุณหลายๆครับ พี่น้องไปโทรมาถามแล้วเบิ่งเด้อครับเนี่ย ก็จะได้ไปเลี้ยง
ว่าเขาซ้ามาใส่หมอต้มเอื้องมันตายเบิดตายเนี่ยเสีย
อันนี้แม่เขาเลยครับนะ แม่เขานี่ก็ เขาก็โผล่ขึ้นมานิดนึง อาจจะเฮ็ดมาได้ครับนั่น ความยาวก็พอได้อยู่พอประมาณอยู่เป็นจังไดครับอีหลานน่ะทรงลูกดีอยู่เด้เนาะ
ลูกนี้แล้ว
ลูกไปก็แม่อยู่ครับลูกอ่ะ
ลูกไป
นมเนี่ยเป็นนมซีบ่ครับ นมโอเคของเราอยู่
ได้อยู่
แข้งขาก็พอประมาณครับนะ ผมมาถามแล้วก่อนครับห้อยเหรียญจากทรัพย์ใหญ่ สงสัยยังไม่ได้ผสมหรอกครับนะ เขานี่ชุดที่หักเลยครับผม บ่ได้เฮ็ดมาครับเขามันโพอยู่ แต่ว่าโพบ่หลาย
เดี๋ยวแม่
ชุดนี้
ไป
ลูกกับแม่แม่กับแม่ลูกนี่เขาท่าด้วยครับนี่ พ่อพงได้งัวเลี้ยงมาหนึ่งคนแม่ลูก
แม่ลูกครับ
เป็นลูกแรกบ่เนี่ยพ่อ
ครับหัวลูกแรกครับ
อย่าขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงนะพ่อเนาะ
ครับ
ผู้หรือแม่นะครับลูกอ่ะ
ลูกแม่ครับ
ลูกประดิษฐ์ยาวนะลูกแม่หนังเหลืองนะครับเนี่ย
ครับ
130ประมาณนะครับบนสูงนะพ่อ
130กว่า
เครื่องอมน้อยนึงเครื่องผ้า เออจะมีแต่คนบ่มีนะพ่อเนาะ พ่อผมเท่าไหร่นะแม่ลูกผมนะครับ
ราคามันเด็ก
ครับผม
ราคามันก็บ่แพง16,500นึง
ต่อเลยได้ครับเด้อน่ะ
ครับ
16,500ต่อได้
ลูกก็ใหญ่แล้ว
เออแต่ว่าฝนตกมันนี่ก็ดีอ้วนนะพ่อเนาะหญ้าถือฝนนะ
ไม่วันนี้หัวกินหญ้าดีขึ้นอย่างนี้เนาะ
พ่อผมที่ขอเบอร์ก่อนครับมา
ครับ 0635898236 ครับ
พ่อพงแม่บนบ้านหนองบัวขาวด้วยครับ ผมมาถามเราก่อนนะครับเด้อเนี่ยพี่น้องกำลังต่อเราอยู่ยาวๆเลยครับนะ
ครับ ครับ
ให้เราได้ขายก่อน อันนี้ลูกเขาด้วยครับนะ ลูกเขาเป็นลูกตัวแม่ พ่อผมเขายังบ่ขึ้นแล้วพ่อเนาะขึ้นยัง
ยังครับยังบ่ทันทับดอกแมวนะ
ลูกก็
ลูกก็กินนมอยู่ล่ะ
ถือหญ้าถือขาเขานี่ก็ดีเป็นคนละไปหลายตังค์นะครับนะ ที่ดีกว่านี้อยู่ครับนะ <laughs> ครับ มื้อนี้ห้อยขน้องได้
สองสาวครับ
ศิลปินเดี่ยวมาสองสาว ห้อยขน้องอีหล่าตัวนี้นางขาวกำลังเบิ่งหน้าอยู่นี่
ว่าไว้7,500ครับ
อ๋อแล้วนางเหลืองนี่ได้ครับนางใหญ่น่ะ
10,500ครับ
10,500เป็นงัวสาวทั้งสองนะครับนะเป็นงัวเลี้ยง
ครับครับ
ราคาพอฟังของเราอยู่ ห้อยขน้องจากบ้านหนองบัวขาวนั่นบ่เนาะ
ครับครับ
ผมที่ขอเบอร์ครับห้อยขน้องครับ
0935512631ครับ
แล้วก็โทรมาหาเราด้วยครับนะถามเราเบิ่งคณะเราได้ขายก่อน ราคากับ
ย่อมเนาะ
มิตรภาพครับเพื่อพี่น้องผู้ทุนบ่หลาย
ครับ
เพราะว่า ท้อทางเนี่ยจังไปโนนแดงเนี่ยเขาเห็นหลาย
มันเอาคุ้มไงก็มัน คุ้มเตี้ย คุ้มเตี้ยบ้านป้าเตี้ยขนาดนั้นน่ะ ไปเขา1500วันเนี่ย พอพันเขาให้อยู่ ผู้เห็นอ่ะ ว้าวเขาให้แล้ว55น่ะ
ซื้ออีไทยให้
ไม่ใช่ตัวมันเนี่ยพ่อ
ได้มาแม่สาวแม่มันมาตัวหนึ่ง
ได้จากเดือนแล้วครับ
ได้7 เดือนแล้ว
ผสมผู้ใดไว้คุณพ่อ
ว่า23
โอ้ผสมบ้านๆหรือผสมยี่ห้อ
ฮะ
ผสมบ้านๆหรือผสมยี่ห้อ
ผสมไอ้ยี่ห้อ
โอ้ได้7 เดือนแล้วเนาะพ่อ
นั่นน่ะ
โอ้งัวใหญ่แล้วงัวเลี้ยงแล้วนี่แม่
งัวเลี้ยงงัวงาม
สูง140ขึ้นไปแล้วนะ
ราคา30,000 40,000เขา
เท่าไหร่พ่อจากเท่าไหร่พ่อเปิดไว้อะ
ฮะ
ราคาครับ
23
23,000เอาเบอร์มาก่อนคุณพ่อมาที่ได้ทายรายละเอียด
0833
ครับ
0833816822 พ่อ
พ่อมาบ้านยังบ่าเมืองน้อย โอ้ห่างดีแล้วเนี่ยพ่อมา
เลี้ยงบาก็ได้เลี้ยงน้อยก็ได้
ให้ออฟได้มาสองตัวแล้วมั้งเนี่ย
ครับผม
เป็นสาวน้อยทั้งคู่ เอาถามเลยครับอีหลาแดงนี่ว่าเท่าไหร่เนี่ยให้ออฟ
เลี้ยงว่า9,500ครับผม
เอา 1,500หนังออกเหลืองๆเลยครับ
ครับ ไว้เอามา10,000ครับ
โอ้ตามเกียรติสินค้าเนาะ
ครับ
บ่ได้มีตัวนี้เนาะ
บอครับ
ต่อรองได้ครับบ่ไก่เราส่งให้
ครับ
หมอผมขอเบอร์เลยครับให้ออฟ
0641948112ครับ
พี่น้องโทรมาถามแล้วก่อนเด้อครับเนี่ย
ครับ
เราได้งัวรุ่นเอาไปเลี้ยงเอาไปดอมเนาะให้ออฟเนาะ
ครับ
มันหมานเลยครับเด้อ
ครับผม เอาเลยนะ
พ่อแหล่เอาลาตัวนี้จากตัวละพันลูกครับ
ยังบ่ได้ป่วยเทียครับ
เนี่ย
ครับยังบ่ได้ปัวดอก
อ๋อ
หมอหังหมอบ่ท่านอ้วนซื้อ
โอ้ยังบ่ทันนั่นเนาะแล้วก็เจ้าของมันจับสัตว์บ่แม่นติพ่อแต่ว่าพูดถึงเขา
มันอาจจะขึ้นแล้วล่ะแต่ว่ามันนั่งเขาแนวเจ้าของเขาเป็นข้าราชการเขาบ่ได้ค่อยได้อยู่น้ำงัวปานใด
แล้วมื้อนี้พ่อแหล่ได้วางได้ที่ไหนครับ
โอ้ขายให้ เฒ่าแจ้วัดแล้วล่ะ
โอ้
อย่าขายเพิ่นแล้ว
พี่น้องเอาไปเลี้ยงแล้วเตี้ย
ครับขายเพิ่น 13,500เปิด4,500ครับหมื่น
ตอนเปิดเท่าไหร่ตอนเปิด ตอนได้กันเด้อ
ครับ14,500
อ๋อมื้อนี้หมานแล้วล่ะคุณพ่อหมานแล้ว
ครับ เปิดไว้ ครับได้ขายเพิ่นนั่นล่ะ
อยู่บ้านมีงูเลี้ยงอีกบ่
มีอยู่ 3-4 ตัวครับ
เอาเบอร์มาก่อนได้พ่อมาเพื่อพี่น้องโทรหา
086-247-0525
งูเลี้ยงนะพ่อเนาะ
ครับ
พี่น้อง
บามันหัวโล้นย่างดีเอาชุดเมื่อวานน่ะจะเห็นบ่
ก็ได้ ซีซ่าก็ขายรถแล้ว
ละทะเล
แหนหมดแล้ว บูดบูดบูด
อันนี้ว่าแม่นหุ่มล่ำให้รู้ด้วยครับเนี่ยเพิ่นต้มปลาไหลด้วยครับเนี่ย ว่า
อยู่สาวสาใส่เลย